ธอ มื้อวานน่ะ เฮาไปอ่านในคอมเมนต์เฟซเธอ เขาบอกว่าขอหนึ่งเพลง มื้อนี้เธอจะจัดให้เขาเจ้าบ่ เห็นเธอซ้อมมาโดนแล้ว เธอลองร้องให้เขาเจ้าฟังแหน่หนึ่งเพลง คันซั้นเธอติดค้างเพิ่นเด้ เฮาก็อยากฟังคือกัน เฮาชวนเธอไปเที่ยว เธอบ่ดีดให้จักเทื่อ ให้ฟังจักเทื่อ เธอลองดีดให้ฟังแหน่เด้
ก็ได้ หนึ่งผลงานเพลงที่คุณขอมา รักคนกดไลค์ รักคนกดใจ มาเป็นเพื่อนกันนะคะ รักเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ นี่ล่ะเพลงข้อย หนึ่งผลงานเพลง มันมีลิขสิทธิ์เบิดแม่ ใจข้อยร้องได้ โอลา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  โอลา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  โอลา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  เพราะบ่ ฮะ